สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนิรมนนะคะ ปัจจุบันนะคะ หญิงอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ หญิงเป็นคนหนึ่งอะค่ะ ที่ตอนอาเป็นประจำเดือนนะคะ เรามีอาการนะคะ ปวดประจำเดือนหนักมากเลยทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราอะค่ะ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตมากๆ ก็คือมันทำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราปวดเราต้องนอนอยู่กับที่เลย เพราะว่าเอ่อจะทานอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้หรือจะไปทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่า เอ็ม โอ โอ ดี ค่ะ ได้ลองทานไปอะค่ะ ประมาณหนึ่งกล่องนะคะ อาการปวดประจำเดือนของเราอะค่ะ จากที่เราปวดหนักมากๆอะค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันช่วยบรรเทาอาการค่ะ ในวันแรกอะค่ะ ที่ประจำเดือนมาค่ะ แทบจะไม่ค่อยปวดท้องเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ รู้สึกแบบดีขึ้นอ่าแล้วก็แบบไม่ต้องแบบนอนป่วยซมอยู่ที่ห้องอะค่ะ สามารถออกไปทำกิจกรรมในแต่ละวันได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ เอ็ม โอ โอ ดี มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราอะค่ะ เป็นคนหนึ่งที่กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องนอนปวดท้องอีกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ